ฮ่องกงแอร์ไลน์ โอ้โห อาหารที่เสิร์ฟแค่ขนมปังกากๆอันเดียว
อาหารแพงจนกินไม่ลง
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้ ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย แต่ว่าผมต้อง ตื่นแล้วนะฮะ เพราะว่าผมต้องกลับไทยแล้วนะครับ ผมต้องไปขึ้นเครื่องเวลาประมาณ เก้าโมง หรือว่าเป็นช่วงที่เป็น high season นะฮะ ดังนั้นตั๋วค่อนข้างแพงทีเดียว ผมก็เลยมีทางเลือกไม่มากนักนะฮะ ในการที่จะเลือกตั๋วราคาประหยัด สุดท้ายได้มาตกล่องปล่องชิ้นกับสายการบินอย่างฮ่องกงแอร์ไลน์ จริงๆผมก็นั่งฮ่องกงแอร์ไลน์มา หลายต่อหลายครั้งแล้วนะ ตั้งแต่สมัยก่อนที่มันยังไม่ได้มีแบบเครื่องอะไรมากเนี่ย เมื่อก่อนผมว่าเขาก็โอเคนะ ทั้งอาหารบนเครื่องบินทั้งอะไรเงี้ย แต่ว่าช่วงหลังคือได้ยินว่าฮ่องกงแอร์ไลน์เขาพยายามลดตัวเองจากแบบ full service กลายเป็น low cost แข่งกันด้วยราคาอย่างเดียวนะ บางทีก็ตัด service ต่างๆอะไรออกเงี้ย บางคนบอกว่า โอ้โห อาหารที่เสิร์ฟแค่ขนมปังกากๆอันเดียว เสิร์ฟอย่างนี้อย่าเสิร์ฟเลยดีกว่าอะไรเงี้ย อยากรู้เหมือนกันว่ามันจริงไหม มันเป็นยังไง บินยาวเลยครับ เพราะว่าต้องจากนาริตะไปตุบที่ฮ่องกงก่อน แล้วก็จากฮ่องกงเนี่ยไปตุบที่กรุงเทพ จะเป็นยังไง ไปดูกัน ไปรีบไปดีกว่าฮะ ตกรถ ตอนนี้ที่เปิดอันแรกก็คือซิปนะฮะ ส่วนเวียดนามกับ ฮ่องกงของเรายังไม่เปิดเลย ไม่ดีเลยเนาะ บางอันเขารู้แบบ gate อะไรแล้ว ของเราไม่ไม่มีอะไรขึ้นเลย ตอนนี้เวียดนามก็เริ่มขยับกระดุกกระดิกแล้วนะ เวียดนามพร้อมๆเราอะ ตอนนี้ที่ยังไม่เห็นเลยคือของเราเนี่ยแหละ กูจะได้บินไหมเนี่ยฮะ ความลำบากของ flight เช้าคือไม่มีอะไรเปิดเลย แต่ข้อดีก็คือคนยังไม่เยอะ ก็มันมีอยู่ไม่กี่ flight นะฮะ ก็ไม่ต้องแย่งชิงกับใคร จึงไม่ต้องมาเร็วขนาดนี้ก็ได้ แต่ว่าบังเอิญตื่น กลัวถ้าหลับต่อจะหลับยาว มันก็ไม่ผิดนะ เราอยู่ฝั่ง North เนี่ย ก็อยู่พร้อมซิปนี่แหละ นี่ไงฮ่องกงแอร์ไลน์ ของเรานี่แหละ flight แรกหกโมงครึ่ง ไอ้ยา ครึ่งชั่วโมงเลยเหรอวะ รีบมาทำไมเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อไปประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ถือว่าแพงเมื่อก่อนสามารถซื้อไปกลับได้เลยนะ ในราคานี้ แต่ว่าก็เป็นราคาทั่วไปของ full service นะ เราจะมาดูว่าเขาลด cost จนกลายเป็นแบบ low cost จริงหรือเปล่า เรียกว่ามีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะ สิ่งที่ผมมักจะทำก่อนขึ้นเครื่อง โดยเฉพาะเวลาที่ต้องแบบมีการต่อเครื่อง connect flight เนี่ยก็คือ ถ่ายรูปกระเป๋าตัวเองเอาไว้นะฮะ เพราะมันเคยมีกรณีที่ตัวไปแต่แม่งกระเป๋าไม่ไป กระเป๋าแม่งโดนดีดไปเที่ยวฮาวายอะไรเงี้ย เราก็ถ่ายไว้ก่อนเวลาไปติดต่อเจ้าหน้าที่แม่งจะง่ายขึ้นเวลาถ้าเรามีรูปมีอะไรเงี้ยนะ มีสับปะรดติดอยู่กับกระเป๋าสีฟ้าเงี้ย เราก็แบบอ๋อ ไฟนี้นี่เอง อย่างหนึ่งที่ทำให้เมื่อก่อนผมบินกับฮ่องกงแอร์ไลน์บ่อยเพราะว่า เอาจริงเขาเป็นสายการบินที่ บินไปในญี่ปุ่นแทบจะทุกภูมิภาคเลยอะมีบินแบบ route แปลกๆ อย่างแบบคาโกชิมะอะไรคุมาโมโตะอะไรเงี้ย ซึ่งบางที เออ เราก็อยากไปลงที่นั่นเลย ผมบินลงคาโกชิมะก็จำได้ว่าบินกับฮ่องกงแอร์ไลน์นี่แหละ แล้วก็ไปต่อเครื่องที่ ฮ่องกง ตอนนั้นคือตกเครื่องด้วยเพราะเขาเปลี่ยน route แต่ว่าเขาก็แบบขยับเราไปนั่งข้างหน้าอะไรเงี้ย ก็มีเจ้าหน้าที่มารับกระเป๋าก็ตามมาทีหลัง แต่นั่นคือสมัยก่อนไงตอนที่แบบยังไม่โดนคอรหาว่าทำตัวกลายเป็น low cost หลังโควิดเนี่ยเพิ่งบินกับเขาครั้งแรกนะ จริงก่อนโควิดเนี่ยคือบินบ่อยมากบินแบบ route แปลกๆเนี่ย <laughs> ต้องฮ่องกงแอร์ไลน์ก่อนจะเริ่ม
おはようございます。香港航空にご案内いたします。ただいまより香港。
And I also have a connecting flight to Bangkok.
Okay. Please pick up your baggage in Bangkok.
โอเค ก็จะได้ตั๋วมาสองใบนะฮะ เรียบร้อยเลย แล้วก็baggage ก็ check through ไปที่ กรุงเทพเลย ก็ถือว่าเช็คอินเร็วนะ พนักงานก็มารยาทดี แต่ว่าอันนี้มันวัดอะไรไม่ได้ไง เพราะว่าพนักงานเช็คอินก็คือคนของสนามบินนาริตะใช่ไหมฮะ ดังนั้นไอ้ตรงส่วนเช็คอินก็จะไม่ไปนับรวมกับเรตติ้งของสายการบินก็แล้วกันนะ เนื่องจากตามคำล่ำลือนะฮะ อาหารบนเครื่องคือเสิร์ฟแค่ขนมปังกากๆดังนั้นเราควรจะกินให้อิ่มก่อนขึ้นเครื่อง เพราะว่าเราจะนั่งไป ก็ก็หลายชั่วโมงอยู่เนาะไปฮ่องกง เราก็ควรต้องหาอะไรกินเพราะว่าถึงอย่างไรก็ตามฮะ ของในสนามบินฮ่องกงแพงมาก และอย่างเราก็ไม่มีเงินฮ่องกงด้วย เออชิบหายว่าไม่ได้แลกตังค์ฮ่องกงเลยเว้ยเลยแถว gate มีแต่ร้านค่อนข้างราคาแพงครับ แล้วก็เป็นร้านกาแฟอะไร เดินมาประมาณน่าจะครึ่งโลได้ ก็จะมีร้านพวกร้านราเมงอะไรที่ ถามว่าราคา สูงไหมก็สูงนะ ก็ชามละพันเยนอะไรเงี้ย อืมแต่ก็น่ากินอยู่เด้อ ว่าไม่ได้จำอ้าวกลับไปที่ gate ที่ห่างไปครึ่งโล ในเวลาครึ่งชั่วโมงนี้แหละ รีบโซให้เสร็จเลย จืดจังเคยกินราเมงญี่ปุ่นรู้สึกว่าจืด เฮ้ยเกือบไปอันเนี้ยบอดก่อนเวลาเฉยเลย คือมันขึ้นว่าเก้าโมงสิบห้าเกือบละกับดัก เจอกับดักเล่นงานละ เกือบตกเครื่อง
いってらっしゃいませ。どうぞ。Thank you. Have a nice flight.
เป็นเครื่องเล็กเลยแหละ แต่ว่าตอนไปไทยนี่เป็นเครื่องใหญ่
Hello, 你好。Thank you. Hello, 你好。
เป็นเครื่องเล็กนะฮะ นั่งสามสาม ที่นั่งจัดว่าแคบอยู่ แต่เบาะเบาะค่อนข้างใหญ่นะ เบาะใหญ่กว่าแอร์เอเชีย แต่ว่าพื้นที่มีไม่เยอะ ตอนแรกเครื่องร้อนมากขอบอก เพิ่งเปิดแอร์ ไม่มีจอไม่มีอะไรนะ เป็นเครื่องเล็ก
道はきっとここにある。風がそっとささやく。冒険の始まりを告げる。高く高く飛び立つ。心躍るこの瞬間。空を飛ぶ高鳴る胸に夢と希望を乗せて誰も
มีเวลาเปลี่ยนเครื่องค่อนข้างเยอะ ก็ไม่ต้องรีบอะไรนะ เปลี่ยนเครื่องกับ Immigration ก็ไปทางเดียวกันแหละ อาหารแพงจนกินไม่ลง แม้จะใช้บัตรได้ก็เถอะ ก็เดี๋ยวอดใจไว้ไปกินเมืองไทย ตอนนี้ผมยังมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ประทังชีวิตไปได้ ที่นี่แม่งไม่มีน้ำน้ำเย็นฟรีอะ มีแต่น้ำแบบน้ำร้อนอะ โอเค มาเจอแมคโดนัลด์ข้างล่าง <coughs> ประมาณ สองร้อย บาท สี่สิบห้า เหรียญฮ่องกง อันนี้พอรับได้ ราคาเข้าบ้านเรา เห็นข้าวหมูกรอบแล้วอยากกินมาก แต่ว่าราคาคือจานละสี่ร้อยอะ อืม ก็เลยคิดว่าคืนนี้พักที่กรุงเทพคืนหนึ่ง <coughs> ขึ้นเครื่องกลับเชียงใหม่พรุ่งนี้เย็น เพราะว่ามีธุระที่ต้องทำนะฮะ แล้วก็ คิดว่าคืนนี้จะสั่งแก๊บสั่งหมูกรอบมากิน ไม่รู้มีเปล่า สี่ร้อยนี่เกือบ สองพัน เยนเลยนะฮะ เกรดเขาเพิ่งประกาศเป็น สองหนึ่งห้า เนี่ยใจคอคุณพรี่จะมีแต่น้ำร้อนเลยเหรอ อ๋อ มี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 ก๊อกเย็นเหมือนกันนะ อ๋อ ไม่ใช่น้ำเย็น เขาเรียกว่าน้ำอุณหภูมิห้องว่ะ อ่ะ ก็ยังได้ สุดท้ายได้น้ำอุณหภูมิห้องมา ตอนนี้ที่เบสของเราโดนเททิ้งไปแล้วนะ เพราะว่าเราต้องผ่านตรวจ security gate ไม่แน่ใจว่าผ่านได้ไหม แต่ว่า เฮ้ย ขวดสวยดี ชอบ นานๆทีจะได้กินน้ำแร่ที่เบส ที่เบสจริงๆนะฮะ อ่านผู้ผลิตแล้ว made in Tibet เลย ตอนนี้มานั่งรอเปลี่ยนเครื่องไปกรุงเทพละ ยังจะเหลือให้ลุ้นไหมว่าจะเป็นเครื่องใหญ่ไหม จริงอยากลองนั่งเครื่องใหญ่นะ อยากได้ที่นั่งแบบที่เป็นคู่สองสามสองอะไรเงี้ย อันนี้เขาเป็นแบบสามสามมันก็ feel ก็เหมือนแบบแอร์เอเชีย feel แบบ feel low cost ไปหน่อยคราวก่อนผมก็ได้นั่งกลับกรุงเทพด้วยเครื่องใหญ่นะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือคนยังแทบไม่เห็นเลย หรือว่าเขายังไม่มากัน โดยสรุปตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางนะ ผมว่าเขาก็โอเคนะฮ่องกงแอร์ไลน์เอ่อเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยเขาก็ก็โอเค เครื่องก็ผมเจอเครื่องเล็ก แต่ว่าก็เบาะ แคบ แต่ว่านั่งสบายกว่าพวก แอร์เอเชีย ไลออนแอร์อะไรพวกนี้นะ ก็คืออารมณ์เหมือน low cost แต่ว่าเบาะมันจะนิ่มหน่อย แต่ว่าไอ้คนข้างหลังแม่งโคตรไม่มีมารยาทอะเอาเข่าขึ้นมาเอาตีนถีบเบาะบ้าง คือผมหันไปมองหน้าหลายรอบมากนะ หันไปมองให้แบบรู้สึกแม่งก็ดูไม่รู้สึกอะไร ก็เอาไอ้หนุ่นมายันไอ้นี่มายัน หลังจากนี้ก็ flight บินไปกรุงเทพใช้ระยะเวลาไม่นาน ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรละ นี่ไม่รู้จะมีเสิร์ฟอาหารอีกไหม ถ้าเสิร์ฟเป็นไอ้ขนมปังเหมือน <laughs> ตอนกลางวันไม่ต้องเสิร์ฟก็ได้ <laughs> กินขนมปังสองก้อน อาหารก็มีเสิร์ฟเหมือนเหมือนมีมีไปอย่างนั้นเองนะฮะ แต่เขาก็ยังมีเครื่องดื่มมีอะไรนะ พนักงานก็คือบริการเต็มที่ก็ถามว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม ถ้าซื้อตอนโปรด้วยราคาที่ไม่แพงมาก ผมว่าก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่นะฮะ เพราะว่าถ้าคุณซื้อ low cost อะคุณก็ต้องซื้อกระเป๋าเอง ซื้ออะไรเอง รวมๆแล้วราคาอาจจะมากกว่า อันนี้อีก อันนี้ผมซื้อตกละเที่ยวละ เจ็ดพัน จริงๆก็แพงอยู่ แต่ว่ามันเป็นช่วง peak แล้วก็จองล่วงหน้าไม่นานเงี้ย เป็นราคาถูกที่สุดเท่าที่จะหาได้ละ ยกเว้นฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ที่ ผมคงไม่กลับไปอีกแล้วนะฮะ ใครอยากรู้ว่าทำไมก็ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ เพราะที่ผมเปลี่ยนเครื่องมานะ ก็จะมีฮ่องกง มีคาเท่ที่จะมาลงที่นี่อ๋อแล้วก็มีนั่น เอช เค Express อันนั้นคือ low cost สุดๆนะ แต่ผมว่าอันนั้นก็อารมณ์เหมือน Peach Air นั่งสบายอยู่นะ แต่ว่าก็อารมณ์แบบ low cost อะแล้วก็ถ้าต่อเครื่องกระเป๋าคือคิดเป็นสองขยัก คือคุณต้องซื้อกระเป๋าทั้งแบบสมมติผมจากเชียงใหม่มาฮ่องกงใช่ไหมก็ต้องซื้อกระเป๋านั่น แล้วก็ฮ่องกงไปญี่ปุ่นก็ต้องซื้อกระเป๋าอีกสุดแม่งกระเป๋าแม่งแพงกว่าค่าเครื่องบิน ผมก็เลยไม่ค่อยจะบินกับเขายกเว้นแบบจะบินโดยไม่โหลดกระเป๋าอะไรเงี้ย ก็มีอะไรอีกที่เคยบินต่อเครื่องมาเก๊าก็โอเคฟิลิปปินส์แอร์ไลน์สิงคโปร์แอร์ไลน์เออสิงคโปร์แอร์ไลน์นี่สิงคโปร์แอร์ไลน์คือดีไงยอมบินอ้อมเพราะว่าเครื่องบินเขาดี เวียดนามแอร์ไลน์ก็สำหรับผมก็พอถูไถ
And economy class passengers seated in Zone C to board the plane now. Please.
Left hand side at the back. โดยสวัสดิภาพ แต่ว่ายืนรอมาครึ่งชั่วโมงแล้วกระเป๋ายังไม่มาเลยเฮ้ย จะได้กลับไหมเนี่ยฮะใครมีต่อเครื่องในประเทศต่อนี่ เว้นระยะห่างไว้นานๆนี่ผมถึงขั้นเว้นไปเชียงใหม่พรุ่งนี้เลยเพราะว่าไม่แน่ใจนี่แหละว่ามันจะ delay หรืออะไรไหม แต่แค่รอกระเป๋านี่ก็น่าจะตกเครื่องกันไปหลายคนแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ที่กรุงเทพนะคือไปที่ฮ่องกงแล้วรู้สึก อยากกินหมูกรอบมากก็เลยสั่งแกร็บเพราะที่ฮ่องกงมันแพงเกินไปกินไม่ลงจริงๆ เช็ดโด ฮ่องกงก็ฮ่องกงเถอะ ข้าวผัดหมูกรอบนะฮะแล้วก็ แล้วก็สั่งหมูกรอบแยกด้วยนี่มึงกลัวไม่อ้วนใช่ไหม โอ้โห เอาซะสะใจเลยพี่น้อง อ้าวเราไม่ได้ขอช้อนมา เขาก็ไม่มีช้อนมาให้เนาะคิดไว้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ ดังนั้น ผมเลยพกตะเกียบติดตัวตลอดเวลานะฮะ ได้ใช้แล้วนี่ สรุปสรุปนะฮะฮ่องกงแอร์ไลน์ไม่รู้เป็นความระทมของผมหรือเปล่าแต่คราวนี้ทั้งญี่ปุ่นฮ่องกงแล้วก็ฮ่องกงกรุงเทพเป็นเครื่องเล็กทั้งหมดเลย ก็อารมณ์แบบ low cost จริงๆนะบริการก็ถือว่าบริการดีมีเสิร์ฟน้ำแต่ว่าอาหารเนี่ยก็ขนมปังในตำนานนะฮะรอบแรก เป็นไส้เหมือนมะพร้าวหวานๆรอบที่สองเป็นไส้เหมือนเห็ดผัดกับหมูสับอ่ะเออเขาก็อุตส่าห์มีเปลี่ยนไส้ให้นะแต่ก็คือขนมปังในตำนานเนี่ย <laughs> ก็รู้เลยว่าเป็นสายการบินที่พยายามลดต้นทุนแต่ว่าสำหรับผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะก็โอเคถ้าเกิดคุณจองได้ราคาดีแล้วก็อย่างที่เขาว่าแหละอย่าเอาไปเทียบกับ full service อื่นๆไม่ว่าจะเป็นการบินไทย เจล เอ เอ็น เอ อะไรเนี่ยไม่ได้คุณคุณต้องเอามาเทียบกับ low cost นะเดี๋ยวนี้ แต่ว่าอันนี้เขาก็จะได้เปรียบตรงที่แบบ low cost แบบรวมกระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีแต่รู้สึกบางโปรก็จะไม่รวมนะอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับสำหรับผมไม่ติดอะไรแต่ว่า รู้สึกว่าแขกผู้ร่วม flight ทั้งสอง flight จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ความผิดสายการบินเขานะที่ต้องชมก็คือเจ้าหน้าที่โอเคมากแล้วก็สนามบิน สบายกว่าที่มะนิลาเยอะมากตอนนี้มีแบบแมคโดนัลล์อะไรเปิดแล้วก็โอ้ราคาโอเคสามารถกินได้นะฮะ ยกเว้นหมูกรอบกินไม่ได้แพง ก็เลยกลับมากินที่ไทยโอเคฮะสรุปเลยว่าคุณคุณก็ได้ตามที่คุณจ่ายไปแหละลืมมาตรฐานของความเป็น full service สายการบินแห่งชาติของฮ่องกงอะไรไปอันนั้นคือไปคาเท่ดีกว่าถ้าจะอยากได้ดีๆนะอันนี้ก็แบบมาตรฐานเป็น low cost อะแต่ว่าถ้าคุณได้ราคาดี ผมว่ามันโอเคสำหรับการที่ต้องไปเปลี่ยนเครื่องนะแต่แต่ว่าสำหรับผมก็รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน สำหรับการที่ต้องเปลี่ยนเครื่องนะอาจจะอายุมากขึ้นแล้วได้ตามที่จ่ายไปไม่ได้แย่นะคุณจะได้ชิมขนมปังในตำนานสองรอบแล้วก็น้ำส้มที่ไม่อร่อยเลยจะเรียกว่าแนะนำไหมก็ถ้าได้ราคาดีก็แนะนำนะแต่ว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยเท่ากับ full service อันอื่นหรือว่าราคาเท่ากับ low cost ที่บินตรงผมก็ยังแนะนำบินตรงมากกว่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ตอนหน้าอยากพูดอะไรอยากให้พาไปไหนอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ชอบกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งยิ่งๆสมาชิกกดแจ้งเตือนตรึ้นเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้ ขอกินหมูกรอบก่อนแล้วกันนะฮะโอ้ยอย่าถามว่าตอนนี้กี่ทุ่มเรายึดเวลาสหรัฐอเมริกาก็แล้วกันไปก่อนแล้วกันบ๊ายบาย
ชีวิตของเราพอใจแล้ว อิหยังเดสกา อิหยังเดสกาแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ